สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้ เกี่ยวกับหน่วยชุมชนของฉันนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดสองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องของ โรงพยาบาลแล้วก็คลินิกนะคะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องของสวนสาธารณะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้อะไรบ้างนะคะ ภาพสถานที่แรกนะคะที่ครูนำมาให้ดูนะคะก็จะเป็น ภาพของโรงพยาบาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วน ลักษณะภายนอกนะคะของโรงพยาบาลนะคะ ในชุมชนของเรานะคะก็จะมีโรงพยาบาลนะคะที่เอาไว้ใช้รักษาคนไข้นะคะ เวลาเราเจ็บป่วยนะคะ เราก็จะไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ ทีนี้ สถานที่ที่เราจะไปนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่ใกล้ใกล้เคียงกับหมู่บ้านนะคะ หรือว่าอยู่ใน หมู่บ้านของเราเลยนะคะ สถานที่แรกนะคะก็จะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ หรือว่าหรือว่านะคะเราเรียกว่าอนามัยนะคะ ส่วนมากนะคะเราก็จะ เราเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็จะไปที่อนามัยนะคะ แล้วก็สถานที่ที่สองนะคะก็จะเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในตัวอำเภอ แล้วก็สถานที่ที่สามนะคะก็จะเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะคะ ก็จะอยู่ในตัวจังหวัดนะคะ โรงพยาบาลก็จะมีทั้งหมด สามโรงพยาบาลนะคะที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ว่า ในโรงพยาบาลนี้มีใครบ้าง ที่ทำงานอยู่ หรือว่า ใครบ้างที่อาศัยอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ หลักๆเลยนะคะที่เรารู้จักนะคะก็จะเป็นคุณหมอนะคะคุณหมอ ลำดับที่สองนะคะบุคคลที่สองก็คือ พยาบาลนะคะ แล้วก็บุคคลที่สามที่เรารู้จักเลยก็คือจะต้องเป็นคนไข้นะคะ สามบุคคลนี้นะคะที่เราที่เด็กๆนะคะจะรู้จักเลย ว่าที่โรงพยาบาลต้องมีคุณหมอคอยรักษาคนไข้นะคะ ต้องมี พยาบาลคอยฉีดยาให้คนไข้นะคะ แล้วก็ต้องมีคนไข้นะคะที่ไปรักษากับคุณหมอนะคะ อันนี้คือ คุณครูก็จะยกตัวอย่างมาแค่สามคนนะคะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะมาดูหน้าที่ของคุณหมอนะคะ คุณหมอนะคะนอกเหนือจากจะทำงานในโรงพยาบาลแล้วนะคะคุณหมอก็ยังทำทำงานในคลินิกด้วยนะคะคลินิกนะคะเป็นสถานที่ทำงานอีกแห่งหนึ่งของคุณหมอนะคะซึ่งคุณหมอ จัดตั้งขึ้นเองนะคะ เป็นสถานที่ที่คุณหมอทำงานนอกเวลานะคะก็คือในช่วงเช้าก่อนที่คุณหมอจะเข้าโรงพยาบาลนะคะคุณหมอก็จะมาเปิดคลินิก ประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนนะคะแล้วก็ไปทำงานที่โรงพยาบาลหลังจากนั้นเลิกงานที่โรงพยาบาลแล้วนะคะคุณหมอก็จะทำการเปิดคลินิกอีกครั้งหนึ่งในช่วงเย็นนะคะคลินิกนะคะจะแตกต่างจากโรงพยาบาลนะคะก็คือจะมีลักษณะขนาดเล็กกว่าโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็จะไม่มี พยาบาลนะคะจะเป็นคนที่จะช่วยคุณหมอนะคะก็ อาจจะเป็น เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นบุคคลในครอบครัวของคุณหมอนะคะที่จะมาช่วยจัดยา ให้นะคะจะไม่มีพยาบาลเยอะๆเหมือนที่โรงพยาบาลนะคะก็จะมีคุณหมอเป็นคนตรวจ ตรวจอาการแล้วก็เป็นคนจ่ายยาให้เลยนะคะ ที่คลินิกนะคะก็จะมีความสะดวกสบายมากมากกว่าที่โรงพยาบาลนะคะก็คือผู้คนก็จะไม่เยอะนะคะทีนี้ เวลาทำตรวจ โรคภัยต่างๆนะคะเวลาก็จะรวดเร็วสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าที่คลินิกนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายในการตรวจรักษาแล้วก็ค่ายาด้วยนะคะเพราะว่า คลินิกนะคะเป็นสถานบริการที่ก่อตั้งโดยคุณหมอนะคะไม่ใช่ ไม่ได้เป็นโรงพยาบาลที่เอาไว้ใช้สำหรับบริการประชาชนนะคะเราก็จะมีค่าใช้จ่ายในการรักษาส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูคุณหมอนะคะ บุคคลที่คุณนำยกตัวอย่างมาคุณหมอนะคะคุณหมอก็จะทำหน้าที่รักษาคนไข้นะคะคุณหมอจะมีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะเป็นได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะคุณหมอทีนี้เราจะสังเกตได้ยังไงว่าบุคคลคนนี้คือคุณหมอนะคะทีนี้คุณครูมีจุดสังเกตให้เด็กๆดูนะคะก็คือที่คอของคุณหมอนะคะจะก็จะมี สายคล้องนะคะตรงนี้จะเป็นหูฟังของคุณหมอนะคะ คุณหมอนะคะจะจะใช้หูฟังนะคะคล้องไว้ที่คอของตนเองนะคะเพื่อเวลาที่ไปตรวจคนไข้นะคะจะได้สะดวกแล้วก็หยิบง่ายนะคะ หูฟังนี้นะคะก็จะมีไว้สำหรับวัดวัดหัวใจการเต้นของหัวใจแล้วก็เด็กๆที่เป็นหอบหืดคุณหมอก็จะใช้ฟัง ฟังแล้วก็ให้ให้เราหายใจแรงๆนะคะใครที่มีเสลดคุณหมอก็จะใช้หูฟังนี้ฟังแล้วก็จากนั้นก็จะทำการรักษาแล้วก็จ่ายยาให้นะคะอันนี้คือหน้าที่ของคุณหมอทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะคะ ทีนี้คนต่อไปนะคะก็คือ พยาบาลนะคะพยาบาลส่วนมากนะคะเราก็จะเห็นเป็นผู้หญิงนะคะพยาบาลนะคะก็จะสวมชุดสีขาวนะคะสิ่งที่สังเกตได้ว่าคนบุคคลนี้นะคะเป็นพยาบาลนะคะก็คือพยาบาลทุกคนนะคะทุกโรงพยาบาลก็จะใส่หมวกใช่ไหมคะจะมีใบหมวกหนึ่งใบหมวกสีขาวนะคะ ใส่ที่หัวตลอดเวลานะคะแล้วก็ สวมชุดนางพยาบาลสีขาวแล้วก็ พยาบาลนะคะก็จะถือ เป็นเหมือนสมุดอยู่หนึ่งเล่มนะคะนี้ อยู่ที่มือ คุณนางพยาบาลนะคะจะทำหน้าที่ไปตามคุณหมอนะคะไปตรวจคนไข้แล้วก็จะทำหน้าที่จดอาการของคนไข้นะคะว่าคนไข้นะคะมีอาการดีขึ้นหรือว่ามีอาการ ทรุดลงยังไงบ้างนะคะต้องรับประทานยาหรือว่าต้องรักษาอีกประมาณกี่วันนะคะอันนี้นางพยาบาลก็จะทำหน้าที่จดแล้วก็ไปรายงานให้กับคุณหมออีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของนางพยาบาลนะคะ สำหรับเรื่องโรงพยาบาลและคลินิกนะคะก็ครูก็มีเนื้อหามีเพียงแค่นี้นะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาดู เรื่องของสวนสาธารณะนะคะวันนี้นะคะครูนำภาพสวนสาธารณะนะคะมาให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะว่าสวนสาธารณะมีไว้ทำอะไรนะคะ ให้เด็กๆดูจากภาพตัวอย่างนะคะ ก็จะมีเด็กทั้งหมด เจ็ดคนนะคะมาเล่นที่สวนสาธารณะบางคนก็เล่นซ่อนแอบบางคนก็เล่นกีฬาฟุตบอลนะคะบางคนก็ เล่นว่าวนะคะ จากที่เราได้ดูจากรูปภาพแล้วนะคะก็จะทำให้เด็กๆนะคะพอมองออกว่าสวนสาธารณะนะคะมีไว้สำหรับทำอะไร สวนสาธารณะนะคะก็คือเอาไว้ใช้นะคะสำหรับออกกำลังกายพักผ่อนเดินเล่นในช่วงเช้าตรู่หรือว่าในช่วงเย็นนะคะที่ไม่มีแสงแดดแล้วอากาศก็จะปลอดโปร่งสดชื่นนะคะสวนสาธารณะนะคะจะเป็นสถานที่ที่สะอาดน่าอยู่ร่มรื่นนะคะจะเต็มไปด้วยต้นไม้นะคะที่ให้ร่มเงาตลอดเวลานะคะ คนส่วนมากนะคะก็จะ ชอบไปเดินเล่นแล้วก็ไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะนะคะเพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายไปในตัวด้วยนะคะหลังจากที่เลิกงานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสวนสาธารณะนะคะเราก็จะต้องคนที่ไปใช้บริการนะคะก็จะต้องรักษาความสะอาดนะคะแล้วก็ไม่ส่งเสียงดังเพราะว่าสวนสาธารณะนะคะ ไม่ได้เป็นไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของนะคะก็คือทุกคนสามารถเข้าไปใช้บริการได้ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของร่วมกันได้แล้วก็สามารถรักษาสภาพแวดล้อม แล้วก็ความสะอาดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในสวนสาธารณะ แล้วก็รวมถึงรักษาความปลอดภัยของ ตนเองในการใช้สวนสาธารณะด้วยนะคะ ทีนี้เราก็จะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดของคุณครูนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ชุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชุดแรกกันเลย อ่ะแผ่นแรกนะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะก็คือ เดี๋ยวครูจะเขียนหมายเลขหนึ่งนะคะ ชุดที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพแมวตามรอยปะนะคะ แล้วก็เติม หูตาจมูกปากให้กับแมวนะคะ ที่คุณหมอกำลังฉีดยาให้ หลังจากนั้นนะคะก็เขียนตามรอยปะตัวอักษร V ด้านล่างนะคะ ให้สวยงาม แล้วก็แผ่นที่สองนะคะ ใบงานที่สองวันนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ขับรถพยาบาลนะคะ ตาม ขับรถพยาบาลนะคะ ไปในเส้นทางที่มีฮอนกฮูกนะคะ เราก็จะขับ ผ่านฮอนกฮูกไปนะคะ ทีนี้เขามีเส้นทางที่เดินทางมาแล้ว แล้วก็มาถึงฮอนกฮูกตัวนี้ เราก็จะทำการเดินทางต่อไป โดยเด็กๆนะคะ ขีดลากเส้นนะคะ ต่อจากฮอนกฮูกที่เขากำหนดมาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ลากเส้นต่อไปนะคะ ขีดทับตัวฮอนกฮูกไปในทุกๆตัวนะคะ ลากต่อไปจนถึงโรงพยาบาลด้านล่างนะคะ อยู่ฝั่งขวามือเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูแบบฝึกหัดที่สามกัน แบบฝึกหัดที่สามนะคะ อันนี้ง่ายๆก็คือให้เด็กๆเขียนตามรอยปะตัวอักษร V นะคะ มีทั้งหมดสามตัวในนี้ แล้วก็ฝึกอ่านนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษ มีทั้งหมดสองคำนะคะ คำที่หนึ่ง van นะคะ แปลว่ารถตู้ และคำที่สองนะคะ vest แปลว่าเสื้อกล้ามค่ะ ต่อไปนะคะ ใบงานแผ่นที่สี่นะคะ ให้เด็กๆนะคะดูดอกไม้ ที่ปลูกอยู่ริมรั้วนี้นะคะ เราให้เราสังเกตดูนะคะว่า ชาวสวนคนนี้ปลูกดอกไม้แบบไหน ปลูกดอกไม้สีอะไรบ้าง เขาสลับกันแบบไหนนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราระบายสี ดอกไม้ดอกสุดท้ายนะคะ ลงไปให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้การบ้านวันนี้นะคะ การบ้านให้เด็กๆนะคะทำในวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะนี่ เพราะว่าเราหยุดสองวันนะคะครูก็จะให้การบ้าน เยอะนะคะ เรามาดูการบ้าน อันแรกนะคะ เขาให้เด็กๆนะคะ ช่วยนำขยะในโรงพยาบาลนะคะ ไปทิ้งลงในถังขยะให้ตรงกับประเภทของขยะนะคะ ทีนี้ขยะนะคะจะมีทั้งหมดสี่ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ ถังสีเขียวจะเป็นขยะเปียกนะคะจำพวกเศษอาหารเศษ ผักเศษผลไม้นะคะต่อไปสีเหลืองนะคะ ขยะแห้งนะคะ ก็จะเป็นพวกกิ่งไม้ใบไม้นะคะ แล้วก็ขยะทางที่สามนะคะ สีน้ำเงินเป็นขยะรีไซเคิลนะคะ ก็จะเป็นพวกกระดาษกล่องแล้วก็ขวดพลาสติกนะคะ และ ถังสุดท้ายนะคะเป็นขยะอันตรายนะคะก็จะเป็นพวกถ่านไฟฉายยาฆ่าแมลงแล้วก็พวกหลอดไฟนะคะทีนี้นะคะเด็กๆก็ตัดตัดรูปภาพขยะทั้งหมด แปดรูปภาพนี้นะคะ จะมีทั้งหมด แปดรูปภาพนะคะพอตัดเสร็จแล้วนะคะก็ให้เรามาแยกขยะ ให้ตรงกับประเภทของขยะขยะเปียกได้แก่เศษผักเศษผลเศษผลไม้นะคะเราก็นำผักเศษผักเศษผลไม้มาติดตรงนี้ให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้ก็ ก็ให้เด็กๆทำให้ครบนะคะติดรูปภาพให้ครบ ต่อไปนะคะใบ การบ้านอันต่อไปนะคะก็คือให้เด็กๆนะคะระบายสีตกแต่งรั้วสวนสาธารณะที่กำหนดให้นะคะรั้วตรงนี้นะคะที่ตรงที่ครูขีดนี้นะคะจะมีพยัญชนะออ่างกับฮอนกฮูกอยู่แล้วเขาให้เด็กๆนะคะระบายสีพยัญชนะนี้นะคะ โดยที่เขากำหนดสีมาให้ก็คือออ่างนะคะให้ระบายสีแดงส่วนฮอนกฮูกนะคะให้ระบายด้วยสีน้ำเงินนะคะเด็กๆก็ดูไปทีละตัวอักษรแล้วก็ระบายตามที่เขากำหนดมาให้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นเมื่อระบายสีเสร็จแล้วนะคะก็เขียนตามรอยปะด้านล่างให้สวยงามนะคะ การบ้านชุดที่สอง หน้าที่สองนะคะ ก็ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะ คำศัพท์ข้างบนนะคะคำว่าเวท แล้วก็คำว่าแวนนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเขียนเสร็จแล้วก็มาระบายสีภาพด้านล่างนะคะให้สวยงาม การบ้านชุดชิ้นต่อไปนะคะเป็นชุดกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กๆนะคะนับจำนวน ดอกไม้นะคะที่เด็กชายคนนี้ปลูก ให้นับจำนวนนะคะแล้วก็ระบายสีให้สวยงามหลังจากนั้นก็เขียนตามรอยปะตัวเลขนะคะตัวเลขนี้เราจะรู้ได้ว่าเป็นเลขอะไร เราก็ต้องนับจำนวนของดอกไม้ก่อนนะคะเมื่อเรานับได้ว่ามีทั้งหมดกี่ดอกเราก็จะรู้ว่าตัวเลขที่เราต้องเขียนนี้คือเลขอะไรนะคะคุณครูจะยังไม่บอกว่าตัวเลขนี้คือเลขอะไรก็ให้เด็กๆนะคะไปนับจำนวนดอกไม้แล้วก็ระบายสี หลังจากนั้นก็จะ มาเขียนตามรอยปะให้สวยงามนะคะ หลังจากที่ทำใบงานแล้วก็การบ้านเสร็จแล้วนะคะก็ ให้เด็กๆนะคะส่ง ใบงานนี้ถ่ายรูปส่งให้คุณครูในอัลบั้มการบ้านเรียนออนไลน์นะคะ คุณครูอนุญาตให้เราทำ การบ้านในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ได้นะคะเพราะว่ารวมแล้วมันก็จะเยอะ เพราะว่าเราเรียนด้วยกันทั้งหมดสองเรื่องนะคะวันนี้นะคะเราอาจจะส่งแค่ใบงานแบบฝึกหัดที่ทำกับคุณครูก่อนนะคะแล้วก็ส่วนการบ้านนะคะเราค่อยไปทำวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะจะได้ไม่เยอะเกินไป นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็มีเรื่องที่จะมา ฝากเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะแล้วก็จะมาดูว่าคุณครูนะคะจะพาเด็กๆนะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ